อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นงานแรกๆครับ
ใช่ครับจริงๆช่วงนี้ก็เริ่ม เห็นแบบว่าเราเริ่มออกงานด้วยกันบ่อยขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นงานที่3ของเดือนนี้แล้ว
ครับ
ติดๆกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ดี
แต่ส่วนใหญ่เราสองคนจะเป็น นักแสดงหนุ่ม งานลาดงานหลวงนะครับพบปะประชาชนมากกว่าใช่นี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบ
งาน
ที่
อีเวนต์อย่างเป็นทางการ
อีเวนต์กับ อย่างเป็นทางการแรกมากกว่าครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบทำงานด้วยกันมาสักพักแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวอะไรกันอยู่ไหมระหว่างเกรทกับไบร์ท
ปรับตัวเหรอครับผมว่า ไม่ได้มีการปรับตัวอะไรกันมากขนาดนั้นครับเพราะว่าผมว่ามันก็คุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็จะพูดกันออกมาตรงๆเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ เก็บเล็กเก็บน้อยหรือต้องปรับอะไรขนาดนั้นพอบอกตรงปุ๊บโอเคแล้วก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนก็เลยไม่ได้แบบมีคิดอะไรตรงนั้นครับ
ได้เป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็จริงๆก็ดีครับจริงๆ เราก็กำลังบิ้วหุ่นกันอยู่เพราะว่าจริงๆซีรีส์เราน่าจะเปิดช่วง
อ๋อไม่ได้ปรับที่นิสัยเนาะเป็นปรับที่หุ่น
ไม่ก็นี่พูดเรื่องต่างๆไปแล้วไง
อ่าโอเคโซ
หมายความว่าจริงๆไม่ใช่มีแค่ไบเกตเกตไบแต่ว่าก็จะมีแบบอย่างฟอร์ดบุ๊กอย่างแบบมาร์คพร้อมแล้วก็คนอื่นในเรื่องอีกม่อนอีกอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็
ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ
น่าจะเตรียมตัวเตรียมฟิตหุ่นเตรียม character ต่างๆที่แบบจะมาเล่นในเรื่องของพิมเสนนี่ด้วยครับ
ครับ
ทำไมตัว character นี้มันเป็นยังไงมาถึงตัวละครตัวนี้มันถึงต้องแบบว่าต้องเตรียมตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
พอดีว่าด้วยตัวซีรีส์ด้วยตัวในเรื่องนี้จะเป็นแบบย้อนยุคประมาณนึงแล้วก็จะเป็นเรื่องของแบบ
ครับ
นักเลงหน่อยต่อยตี2499นิดนึงอะไรเงี้ยครับก็จะแบบอาจจะต้องมีการใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามนิดนึงอาจจะต้องใส่แบบให้มันดู firm หมายความว่าเราฟิตหุ่นเพื่อให้แบบเราดู firm กันหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อเรากลัวแพ้เขา
ไม่เป็นไรทุกคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
เออ
เราไม่มีใครแพ้ใครเราแบบทำตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
เออ เออแต่ในช่องนี้เขาไม่แข่งเขาแข่งกันน่าดูเลยนะเรื่องหุ่นเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้แข่งกับใครผม
เขาหุ่นดีอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องแข่งกับใครใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่
เออเขามาถึงเขาหุ่นดีเลย
ไม่
แต่พี่เกรซก็ยิงหุ่นดีกว่าไหม
ไม่ใช่
ผมเป็นบางช่วงครับก็จะมีบางช่วงที่ enjoy eating ก็จะแบบออกกำลังกายน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วใช่ครับ
ได้ไปเวิร์กช็อปกันบ้างยังฮะสำหรับเรื่องของการ
ยังเลยยังมีเวิร์กช็อปตอนก่อนถ่าย pilot แค่รอบเดียวครับเหมือนตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของขั้นตอนการเตรียมบทอะไรต่างๆถ้าเกิดบทแบบมันเริ่มเสร็จพร้อมแล้วไปคิดว่าน่าจะมีการเวิร์กช็อป
ครับ
อีกรอบหนึ่งคิดว่านะครับ
อืมครับ
อ่ะงั้นอย่างนี้พี่ไบร์ทเข้าค่ายมานอกจากเจอพี่เกรซแล้วเจอคนอื่นๆรับน้องอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆเจอหลายๆคนเลยครับแต่ว่าที่แบบเคยออกไป เขาเรียกว่าเคยออกไปพบปะด้วยก็จะมีแบบจุงกับมี มาร์ค ใช่ครับก็แบบไปมาร์คนี่ มาร์คภาคินครับรู้จักเพราะว่า อูโน่เหลาทองเขาแบบพาไปเจอตอนไอบาร์พอดีอะไรเงี้ยครับแล้วจุงก็แบบว่าจุงอัธยาศัยดีครับก็ชวนพูดคุยต่างๆก็แบบก็เลยสนิทประมาณนึงแต่ก็ไม่กล้าพูดว่าสนิท <laughs> เท่าไหร่
สนิทสนิทแล้วสนิทแล้วเพราะปกติจุงเขาน่าจะไม่ค่อยแบบออกไปพบปะใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วนี่ก็ออกไป
แม่จุงเขาบอกไปว่า อย่านัดล่วงหน้าพี่ถ้าว่างหรือมีอะไรให้บอกเลยเดี๋ยวถ้าเกิดจุงว่างเดี๋ยวจุงไปตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ก็ว่า มานัดจูงเดี๋ยวนั้นเลยแล้วมันก็
มาตอนนั้นเลย
ไบร์ทเขาก็นัดผมตอนนั้นเหมือนกันผมแบบไบร์ทพี่ไม่ได้จริงๆมันไวเกินไป
ไม่ใช่ไปไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยไป ไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยแต่ว่าหมายความว่า
แกติดจูงมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออยังไงยังไง
เอาไม่มีอะไร
พี่เกรทเขาก็คิวยุ่งด้วยบางทีนัดก็ไม่ค่อยว่าง
ไว้ปกติ ผมไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นหรอกผมติดซ้อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับนัด train กับเพื่อนแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยอาจจะไม่ได้เจอกัน
เราชอบมีแบบปุบปับปุบปับแล้วนัดเลยเหรอ
ไม่ครับผมจริงๆผมก็มีอย่างกับจุงบางทีก็คุยกันก่อนหรือว่ากับพี่เกดก็มีคุยกันก่อนแต่พี่เกดก็จะแบบมีว่างบ้างไม่ว่างบ้างไปต่างจังหวัดบ้างหรือแบบมีซ้อม train อยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเวลามันแบบอาจจะไม่ match กันอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองครับใช่
เราสองคนเข้าฟิตเนสด้วยกันบ้างไหมคะ
ผมไม่ได้เข้าด้วยกันเขาเข้าอยู่แถวบ้านเขาผมก็เข้าแถวบ้านผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ ไปไอซ์บาร์มาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยู่แบบชวนกันไป คิวลงตัว
ก็
คือจริงๆอะไปอะไอบัส
เหรอ
อืม
บ่อยอยู่แล้วแบบไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่เกดเขาก็เคยไปเงี้ยก็เลยบอกว่า
ครับ
วันนั้นมันจะเป็นวันที่เราต้องเข้าตึกพอดีเข้าช่องพอดีแล้วสถานที่อะมันอยู่ใกล้ๆประมาณนึงอะไรเงี้ยบอกว่าเออพี่เราก่อนไปอะ
ครับ อืม
คือตอนที่นัดอะมันเย็นไงผมว่าที่จะไปทำธุระในตึกอะมันเย็นก็เลยบอกว่าเออพี่เราไปแบบไปไอบัสเราไปกินข้าวกันก่อนเข้าตึกไหมอะไรเงี้ยจะได้แบบว่ามีเรื่องพูดคุยกันด้วยนู่นนี่นั่นเงี้ยมีกิจกรรมอะไรเงี้ยก็เลยไปใช่ครับ
ครับ ยังไม่ทองยังไม่ทองยังร่างไม่ทองครับยังมีได้ดีกว่านี้ครับมีดีกว่านี้ได้
รอดูเลยครับผม
รองั้นรอดูเลย
รอดูในของเสร็จได้เลยผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
เออดูขนาดไหน
โอ้ยรอดูเลยผมบอกเลยผมตั้งใจละ
เอาเป็นว่าผมบอกว่าผมร่างทองแล้วละกันเพราะว่าผมเอาแค่นั้นพอแต่ว่ารอดูของพี่เกนะพี่เกเขาพูดแล้วว่าต้องแบบรอดูให้มากกว่านี้รอดูเลย
ครับ
ก็คือเราตั้งใจ
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
จะแบบว่าให้มันเป็นร่างทองที่แบบสมบูรณ์แบบ
ผมอยากจะลองทำดูอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าเคยทำได้เมื่อประมาณแบบ4-5 ปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบสามารถทำให้มัน firm ได้มากขนาดนั้นแล้วก็เลยแบบอ่ะลองอีกสักครั้งแล้วกันตั้งใจดูอีกสักครั้งอะไรเงี้ยครับ ผมว่าผมเพื่อตัวเองก่อนผมอยากให้ตัวเองสุขภาพดีก่อนครับแล้วก็ซีรีส์ก็เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำให้แบบเราเข้าถึงบทบาทแล้วก็ทางภาพมันออกมาสวยงามมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
รอดูเลยครับรอดูรอสแกนว่าเป็นยังไง
พูดสแกนเลยเหรอ
สแกน ตอนนี้ก็10แล้วนะจริงๆแล้วตอนนี้ช่วงนี้เขาก็ฟิตอยู่นะ
ครูคุณครูปล่อยเกรดนะครับ ครูปล่อยเกรดสุดๆไปเลย
เต็มเต็มร้อยรอเล่นรอเล่น
อ่า
ไม่จริงๆเขาก็ฟิตช่วงนี้เขาฟิตอยู่เพราะว่าเขาจะไป
แย่นะอย่างเงี้ย ครับ
Hyrox ด้วยก็ยิ่งฟิตกว่าเดิมเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้ครับ
เครอร่างทองของสองคนไง
ครับนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
พี่เฟสไลฟ์ของพี่นะต้องมีนะพี่เฟสครับ บอกครับขอบคุณครับ